จินนี่ลูกสาวใหญ่ฝันดี ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์เรียบง่าย หลังจากก่อนหน้านี้จินนี่จุฑาภัคลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงหนุ่มใหญ่ฝันดี ได้ออกมาประกาศข่าวดี ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดได้ฤกษ์งามยามดีวันที่ สิบเก้า มีนาคม จินนี่ก็ได้ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่ายและอบอุ่น โดยเจ้าสาวสวมชุดไทยสุดงดงาม ส่วนเจ้าบ่าวมาในชุดสูทสุดหล่อเข้าพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ท่ามกลางครอบครัวของทั้งสองฝ่ายรวมถึงญาติคนสนิทและเพื่อนๆของทั้งคู่เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในการเริ่มต้นชีวิตคู่ งานนี้เหล่าคนบันเทิงและแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ